ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุปูทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกครับ กับผมหมอแคนเต๋าคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาสั่นตอกคือเก่าแล้วครับ นี่เขาก็เอาตอกอันเก่าแล้วครับมา ก็ตอกไม้คู่หนึงครับ คู่ดำๆนี่คู่ไม้แก่ดีครับติวเด้อครับ มื้อนี้ติวเม็ดแตงล้วนๆครับ3คู่ อันนี้ตอกเจ็ดอังคารครับ อันนี้เพิ่นเอาแล้วครับนี่ เพิ่นก็เอาแล้วครับยังทักดำครับบ่ทันแล้วเอามาสั่นซะก่อน ทักดำแล้วยังสิส่งเพิ่นครับ ตัวนี้ได้6ตัวตัวนี้ได้4แล้วครับ ตัวนี้บ่ทันได้ตอกไม้ครับคู่นี้ ที่มีหนูสั่นบ่ท่อนละ มีบ่มีก็จังไปรุ่นน้ำกันครับมื้อนี้ ใส่ติวเม็ดแตงล้วนๆครับมื้อนี้ เอาจังไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ย่างซาวเด้อครับบ่ได้ มีหมายเด้ซาวไปเรื่อยๆหม่องใดมีก็สั่นไป พี่น้อง สภาพไม้เฮาครับ หกคือเก่าครับ พุ่นหนาตึบ กับไม้เก่าๆเลยครับ ไม้เขาเจ้ามายิงจนขี้ข้านพุ่นเลยนี่ พี่น้อง ห้อยกองเขากับพ้องนั่นพุ่น ห้อยเขากองเขายิงครับ เนาะรุ่นไปหามันนี่โต หาพอได้กินครับ
ครับพี่น้องบัดนี้เฮาสั่นอยู่ปากขวยครับ ยังมาเห็นขวยมันพอดีเฮาสิใส่ตอกเจ็ดอังคารครับสั่น รุ่นไปครับ
พี่น้อง ได้ตัวหนึงครับ ถือหนูน้อยครับ หนู3ตัวครับอยู่ขวยนี่แล่นออกมาจากขวยจากปากขวยทั้ง3ตัวเลยครับ ยังตัวใหญ่ครับบัดนี้ แต่ว่ามันตื่นห้องแล้วครับหนูตัวใหญ่ห้องกูดๆอยู่ เดี๋ยวผมใส่ลูกพายก่อนครับเดี๋ยวจังสิสั่นล่อต่อไปมันสิเข้ามาบ่สิบ่เปิดไฟครับคันเปิดไฟมันสิตื่นกว่านี้ครับแต่นี้มันก็ห้องแล้ว จังรุ่นไปครับพี่น้อง มันลากลูกผาเข้าไปข้างในพี่น้อง อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อครับ จะอยู่บ่อยู่ตัวนี้ มัน นิ่งจังไดบ่นี่ โอ้มันหลุดหรือเนาะ พี่น้องเอ้ย อยู่ในผมครับตัวนี้ สองตัวครับนี่ยิ่งอยู่นี่ พี่น้องเอาหนูกันเด้อครับจะเข้า จังสิปลดให้เบิ่ง พี่น้อง ตัวหนูครับ นี่ตัวใหญ่ครับ ตัวยิ่งตัวแรกตัวน้อยครับนี่ นี่ตัวใหญ่ครับ ยิ่งตัวนี้บ่แม่นยิ่งก้อนนะครับ ที่แรกยิ่งอยู่นี่ครับนี่ พี่น้อง ปากหู้ครับ โผล่ดังขึ้นมายิ่งบ่ถือครับลุบลงไปคือเก่า สั่นไปสั่นมาตัวน้อยแล่นออกมานี่ ผมเลยยิง นี่ตัวใหญ่ก็เลยแล่นโผล่หัวออกมาจากหูอีกครับลูกผาบ่มีลูกนึงเสียบอยู่หั่นครับ ลูกผาบ่มีผมยิงตัวน้อยแล้วผมก็เลยมาถอดเอาลูกนี่ ผมก็เลยสั่นอีกมันก็เลยออกมาครับตัวใหญ่สั่นอ้อยครับสั่นอ้อยให้มันค่อยยับออกมามันฮ้องเอาเด้ครับหนูตัวนี้ ตัวใหญ่นี่ ฮ้องตื่นแล้วโอ้ได้สองตัวพี่น้องมองนี่ ตอกเจ็ดอังคารเฮาครับ อันนี้สิเฮ็ดส่งให้เพิ่นนะครับนี่ มันสิเฮ็ดเพิ่นส่งให้เพิ่นสิส่งให้เพิ่นสิทักด้ามครับ ทักด้ามอีกเดี๋ยวทักแล้วสิให้เบิ่งครับอันนี้ขอ เวลาเพิ่นเพิ่นจ่ายเงินแล้วล่ะ แต่ขอเวลาเพิ่นสิ ทักดามให้เพิ่นงามๆนะให้มันสมราคาครับ เจ็ดอังคาร อันนี้บ่ได้ว่าขายหรอกครับเว้ากันถือกัน เพิ่นให้10 1ครับก็เลยให้เพิ่น อันนี้โตที่ คู่นี้ได้โตที่ มื้อนั้นได้4โต4 5 6ได้โตที่6ครับนี่คู่นี้ อีกคู่นึงหันได้5 6โตแล้วอีกคู่นึง เอาพี่น้องลองเบิ่ง ไปเรื่อยๆครับหามันมีหนู มันยังดอนอ้อๆไอ้เนี่ยพี่น้อง กระหนูบ่หลายครับ หมองเดียวได้2ตัวครับหมองนี้ หนู3ตัวแล้วครับตัวหนึ่งยิงบ่ถือ ลุบลงหูก่อน ออกมาจากหูทั้ง3ตัวเลยครับหนู เอาพี่น้องจังรุ่นต่อไปครับ
มาพี่น้อง ติวเม็ดแตงครับบัดนี้ ตอกคู่ไม้เฮาครับเอามาลองมาเทส
เข้ามาแล้วพี่น้อง2ตัวครับ แต่ว่าตัวหนึ่งยิงบ่ได้ครับมันหกแห้ง เดี๋ยวสั่นไปอีกครับ หามันแล่นออกมาเป็นแปลนพี่น้อง มันอยู่ใกล้ๆขาแล้วบางหันแต่ว่ามันหกคักโพด บ่เหลียวบ่เห็นหนูครับ เดี๋ยวสั่นรออีกครับ เอาครับพี่น้อง นี่ครับหมองเฮายิงหนู ลูกผาเฮากับผาเฮานี่ครับห่างจากเกือบเฮาไปทำนี่ละออกมาเป็นแปลนเลยครับตัวนี้ ที่แรกตัวนึงอยู่นี่ครับนี่เขามาตะโดนแต่ที่แรกพุ่นละตะสั้นที่แรก มันซองหาหมองยิงบ่เห็นครับนี่ มันเลยแล่นออกไปลี้อยู่หั่นทั้งนั้นหิ้งหก ตัวนึงเจียวขึ้นมานี่ครับออกมาแล่นมาเป็นแปลน ประมาณนี้พี่น้องอันนี้ตอกไม้ครับ งานตอกไม้ครับนี่ ผมเอาเคาะใส่อันนี้แล้วมัน เจิมพี่น้อง ตอกติวเม็ดแตงครับอันนี้ ติวเม็ดแตง เสียงกับประมาณนี้ครับ
อันนี้สั่นทั้งข้างครับ สั่นสไตล์ทั้งข้าง สิเล่นคอก็ได้ครับแต่ว่าอ่อนครับคู่นี่ เฮ็ดให้มันเข้าง่ายเข้าไว เอาโจกออกก็ได้การเลยครับตอกติวเม็ดแตงครับ พี่น้อง ย่างไปย่างมาเบิดหม่องสั่นครับ นี่ออกมาตีนน้ำ ยังบ่มีหม่องสั่นยังมีป่าผือ ห่างๆแต่บ่มีฮอยหนูครับคันบ่มีฮอยหนูก็บ่สั่นพี่น้อง แต่ย่าง คราวเดียวครับ ออกจากบ้านอันนั้นอีเกิ่งเด้อครับนั่น ออกจากบ้าน2 ทุ่มกว่าครับ นี่5 ทุ่มกว่าๆนี่พี่น้อง ป่าผือตีนน้ำ แต่บ่มีหนูครับมันคุ้ยลงครับมีแต่บวกคุ้ยนี่ เอาพาพี่น้องเมือบ้านครับสรุปผลงานเฮา ว่าสิเอาตื้มต่อคู่นี่คู่ไม้นี่ให้มันได้จัก2ตัวแน่บ่มีหนูสับ สั่นมา 2-3 หม่องก็บ่เห็นหยัง บ่ขวกบ่ขากมิดซีรีอยู่ฮอยกินก็บ่มีพี่น้อง สรุปผลงานครับผม ครับผมพี่น้อง สรุปผลงานเฮาครับ มันนี่ได้3ตัวครับ ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ตัวน้อยครับ2ตัว ตัวนี้กับตัวนี้ยิ่งพร้อมกันครับมองเดียวกัน ยิ่งตัวนี้ก่อน ถึงได้ยิ่งตัวนี้หนู3ตัวครับมองหันตัวหนึ่งผมยิ่งบ่ถือ ลูกดอก ยิ่งปากหู้มันลูบเขาคือเก่า สั่นไปสั่นมาตัวนี้แล่นออกมากันยิ่งตัวนี้ สั่นไปสั่นมาไปถอดเอาลูกพ้าลูกนั้นมามันยิ่งตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้มันสั่นอยู่ดอนขวมมามองไฟใหม่หลายๆ ป่าหกๆก็มอง2ตัวกันครับมองนี่แต่ว่าได้ยิ่งตัวเดียว นี่ตอกไม้เฮาไปเทศครับ คู่ดำๆได้ตัวหนึ่งครับ ว่าสิสั่นให้มันได้2ตัวบ่ได้ซ้ำ มันเบิดหมองสั่นครับ อันนี้ตอกเกียนข้านเฮา คู่นี้บ่ได้ออกสั่นครับนี่แต่อันนี้มันได้หนู6ตัวแล้วผมเลยบ่สั่นนะ ตัวนี้ได้4ตัวผมไม่ได้เพิ่มอีก2ตัวนี่นะครับคู่นี้ได้หนู2ตัวมองเดียว ก็เป็น6ตัวกันครับ อันนี้เพิ่นเอาแล้วแล้วครับนี่เพิ่นโอนเงินมาไว้แล้ว นี่ก็โอนไว้แล้วยังแต่ เอาได้พันดามให้เพิ่น ก็สิส่งไปให้เพิ่นครับ ตัวนี้คู่ไม้ก็สิส่งให้เพิ่นคือกันครับนี่ เอาไปเทศครับ แต่บ่แม่นว่าตั้งไปเทศดอกบ่มีหม่องเทศพี่น้องต่างไปหามากินครับ ประมาณนี้พี่น้องผลงานคันมีหม่องสั่นว่าแต่มีหนูก็พอได้กินโลดครับตอก ไม้เก่าแน่หม่องเขาเจ้ากองเขาแน่ ซ้ำไม้เจ้าของแน่ย่าง ไปย่างมามีหม่องไปก็ซ้ำแว่เข้าไปครับ ก็พอได้กินครับพี่น้อง ครับผม ยังติดตาม คลิปต่อไปครับ ก็ขอบคุณพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อน ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับ ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนครับผม พ้อกันคลิปใหม่คลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ